พวกคุณคิดว่ากบในกะลาครอบหมายความว่าอะไร
มีชายคนหนึ่ง ชื่อเด็กชายอ้ำน้อยหอยสังข์ ที่มาจากในเมือง เขาคนนี้ได้เดินทางเข้ามาในบ้านนอก และอวดตัวเองว่าเป็นคนที่เก่งกว่าคนอื่น ๆ ในทุก ๆ เรื่อง
ฉันมันเด็กในเมือง ฉันมีดีมากกว่าพวกเธอมากมายหลายอย่าง
ให้จริงนะ
พอถึงวันสอบ เขากลับทำข้อสอบไม่ได้เลย เขาก็เลือกที่จะลอกข้อสอบเพื่อน แต่เขาไม่เคยคิดว่าสิ่งที่เขาพูดกับเพื่อนก่อนหน้านี้เป็นอย่างไร
ขอบคุณมาก ๆ นะ ที่ให้ฉันลอกข้อสอบ
ยินดีครับ
จะมี จะมีเราและนายเสมอ จากวันนี้จะมีเราเราและนาย จดจำไว้ตลอดไปไม่ทิ้งกัน